สวัสดีครับผมเก้งจอห์นไทยบูมเมอแรงนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวบูมเมอแรง Hellomini นะครับซึ่งเป็นบูมเมอแรงไซส์เล็กนะครับ ก็ เป็นบูมเมอแรง indoor นะครับที่ไม่ค่อยสู้ลมนะครับผมพูดเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นบูมเมอแรง พลาสติกบางนะครับงั้นถ้าเจอลมแรงๆเนี่ยเขาก็จะบินโดนลมหอบบินไปหรืออาจจะ พาไปตรงไหนก็ได้นะครับก็หลีกเลี่ยงลมวันลมแรงๆนะครับลมอ่อนๆยังพอพอเล่นได้นะครับผม <coughs> อ่ะก่อนที่เราจะไปเรื่องต่อไปนะครับก็คือเรามาพูดถึงการขว้างบูมเมอแรงที่ถูกต้องก่อนนะครับเพราะว่าสำคัญจริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนเอาบูมเมอแรงไปแล้วไม่ฝึกนะครับก็จะเล่นบูมเมอแรงไม่สนุกนะครับบูมเมอแรงไม่ใช่ของสำเร็จรูปนะครับที่ เอาไปปุ๊บจะเล่นได้เลยนะครับเพราะยกเว้นคนมีพรสวรรค์ผมเองไม่มีพรสวรรค์ผมก็ ต้องฝึกเช่นกันนะครับดังนั้นการขว้างบูมเมอแรงที่ถูกต้องก็คือใช้นิ้วโป้งนะครับกับนิ้วชี้นะครับคีบบูมเมอแรงในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็สะบัดไปอย่างนี้นะครับให้เหมือนดาวกระจายให้เขาเกิดแรงเหวี่ยงนะครับ แรงเหวี่ยงนะครับ ให้เขาหมุนนะครับ เหมือนขว้างขวานให้เขาหมุนนะครับเช่นกันนะครับ ในลักษณะเก้าสิบองศาหรือสี่สิบห้าองศาเลือกอยู่ตามองศาที่ข้อมือเราถนัดนะครับผมกึ่งแนวตั้งนะครับห้ามปาแนวนอนเด็ดขาดนะครับถ้าปาแนวนอนมุมแมลงจะไม่กลับนะครับย้ำนะครับถ้าสะบัดแนวนอนมุมแมลงไม่กลับสังเกตได้ครับสะบัดมุมแมลงแนวนอนปุ๊บมุมแมลงจะบินขึ้นสูงแล้วก็ตกลง ถ้าเป็นอาการนั้นแปลว่าข้อมือเราผิดนะครับ เราต้องปาใน แนวนี้ครับเก้าสิบถึงสี่สิบห้านะครับผมย้ำเก้าสิบถึงสี่สิบห้าองศานะครับ ถ้าปาถูกครับมุมแมลงเขาก็จะพลิกวนกลับมานะครับ ส่วนถึงไม่ถึงหรือรับได้ไม่ได้เป็นอีกเรื่องนะครับถ้าแค่วนกลับมาก็ถือว่า ขว้างมุมแมลงได้ถูกวิธีแล้วนะครับผมโอเค ดังนั้นก่อนทุกครั้งที่ขว้างนะครับให้ยกปีกไปปีกสามปีกนี้ครับหนึ่ง สอง สามนะครับยกแค่นี้พอนะครับเพื่อให้มุมแมลงรับลมได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับชมรีวิวกันนะครับว่าก่อนจัดส่งให้ นะครับมุมแมลงสามารถบินได้หรือเปล่าในมือของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ก็บูมเมอแรงตัวนี้ครับบินได้ดีเลยทีเดียวนะครับบางสักครู่ปาใกล้ต้นไม้ก็ติดต้นไม้นะครับ บูมเมอแรงมินิ ฮัลโหลนะครับ ใช้วงกว้างประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะครับงั้นหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีต้นไม้หรือหลังคานะครับเพราะถ้าเราฝึกอยู่แล้วยังขว้างไม่ถูก อาจจะติดต้นไม้หรือติดหลังคาได้นะครับทำให้เราเล่นไม่สนุกนะครับหรืออาจจะอดเล่นเลยก็ได้นะครับ ก็เห็นลูกค้าหลายๆท่านติดหลังคาก็ต้องปีนกันหรือหาไม้เขี่ยกันลงมานะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับ ฝึกเล่นให้ถูกต้องติดขัดอะไรก็ inbox มาถามได้ผมจะทำคลิปวิดีโอตอบคำถามกลับไปให้นะครับ ยังไงก็ขอให้เล่นให้สนุกนะครับผมเก้งจอนไทยมุมแรง Goodtime99Shop สนุกไม่รู้จบสวัสดีครับ